สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นค่ำคืนวันอังคารนะครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ เช่นเคย ก็ช่วง 2-3 วันเนี้ยเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าผมไม่ค่อยได้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเกมมากสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะวุ่นอยู่กับการเล่นเกมตัวนี้นะครับ Forspoken นะครับ ซึ่งผมเพิ่งเล่นจบไปเมื่อช่วงเย็นของวันอังคารเมื่อกี้เองนะครับ เมื่อกี้เองนะครับ แต่จบเพียงแค่ตัวเนื้อเรื่องหลักนะครับ ยังไม่ได้แพท 100% แต่อย่างใดนะครับ ก็เดี๋ยวกะว่าจะมาตามเก็บทีหลังนะครับ ซึ่งตัวเกม Forspoken เนี่ยเพื่อนๆก็จะรู้กิตติศัพท์มันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าโอ้โหมันค่อนข้างได้คะแนนเสียง คะแนนตัวคะแนนวิจารณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ามาดูเนี่ย เสียงก็ค่อนข้างแตกนะครับค่อนข้างแตก ถ้าคนที่ชอบเนี่ยก็ชอบไปเลยนะครับ ถ้าคนที่ไม่ค่อยโอเคก็ไม่ค่อยจะโอเคก็ตามรีวิวไปนะครับ ตามรีวิวไป แต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกจริตกับตัวระบบ gameplay ที่มีความรวดเร็วแล้วก็ความคล่องตัวแบบนี้นะครับ แบบนี้ ซึ่งถ้าใครๆที่ชอบเกมแนวแบบ การต่อสู้หรือว่าระบบ gameplay อย่างแนว roguelite นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวเกม Hades นะครับ ที่มันมีความคล่องตัวสูงแบบนั้นอะถ้าได้ลองมาเล่นตัว Forspoken เนี่ยกับ ฉากแอคชั่นต่างๆเนี่ย ก็อาจจะถูกใจก็ได้นะครับ ถูกใจก็ได้ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเสพในเรื่องของตัว gameplay อย่างเดียวเลยนะครับ เนื้อเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องรองกราฟิกเนี่ยก็เฉยๆนะครับ เฉยๆ แต่เรื่องของตัวเวทมนต์ต่างๆเนี่ยอลังการนะครับ อลังการถึงจะแบบบางคนบอกว่า มันภาพกราฟิกของตัวโมเดลนะครับของตัวละครหลักหรือว่าตัว monster ต่างๆเนี่ยดูแล้วอาจจะแบบไม่ค่อย สวยงามสักเท่าไหร่นะครับกับตัวการปั้นโมเดลต่างๆนะครับแต่ว่าเรื่องของตัวเวทมนต์เนี่ยเชื่อขนมได้เลยนะครับเชื่อขนมได้เลยว่าของค่าย Square Enix เนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังนะครับยิ่งฉากจบเนี่ยตอนสู้กับบอสเนี่ยโอ้โห นัวกันแบบอย่างมัน ทีเดียวนะครับและอีกอย่างนะครับที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆก็คือว่าเกม Forspoken ตัวนี้ ที่ผม เล่นจนจบเนี่ยเพราะผมต้องการที่จะนำมาทำการรีวิวกับอุปกรณ์ Joy Controller อีกตัวหนึ่งด้วยนะครับนั่นก็คือ Joy DualSense Edge นะครับตัวนี้นะครับที่ผมจะทำการเล่นตัวเกม Forspoken เนี่ยกับ Joy DualSense Edge ตัวนี้ด้วยนะครับเพราะตอนนี้ยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะครับก็เพื่อที่จะซึมซับนะครับกับตัว Joy DualSense ตัวเก่าก่อนนะครับแต่เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องมาทำการเปรียบเทียบกันด้วยกับตัวเกมนี้นะครับเพราะว่าตัวเกม Forspoken ตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ได้ลองเล่นแล้ว หรือว่ายังไม่ได้ลองเล่นนะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นเกมที่ ทำมา สำหรับตัว Joy Controller DualSense แบบจัดเต็มใช้ฟังก์ชันประสิทธิภาพต่างๆเนี่ยเกือบจะ 100% เลยนะครับเกือบจะ 100% เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการสั่นนะครับระบบแรงต้านนะครับแล้วก็เรื่องของตัวระบบลำโพงนะครับเรื่องของตัวระบบลำโพงเนี่ยโอ้โหยิ่งเจ้าตัวกำไลเนี่ยมันพูดเสียงเนี่ยดังออกจากลำโพงตัวนี้แทบจะทุกนาทีนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ย ผมก็ เอะใจนะครับว่าเล่นไปแค่ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงติดต่อกันเนี่ยทำไมแบตเตอรี่ตัวจอย DualSense เนี่ยมันหมดเร็วจังนะครับมันหมดเร็วจังเพราะว่าถ้าเพื่อนๆได้ลองเล่นตัวเกมเนี่ยจะเห็นเรื่องของการสั่นเนี่ยโอ้โห แค่เริ่มบังคับเนี่ย ก็สั่นแทบจะทุกจังหวะอยู่แล้วนะครับนอกจากแบบเดินเฉยๆนะครับเดินแบบปกติเนี่ยอาจจะไม่มีการสั่นแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เริ่มใช้ความเร็วนะครับในการเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะแบบโอ้โห สั่นแบบได้ใจจริงๆนะครับได้ใจจริงๆมันก็เลยทำให้การใช้พลังงานของตัวแบตเตอรี่ของตัว Joy DualSense เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะได้เห็นความแตกต่างกันด้วยว่า ถ้าเป็นตัว Pro ตัว Joy Pro ที่เป็น DualSense Edge เล่นกับตัวเกม Forspoken ตัวเนี่ย มันจะ มีความแตกต่างกับตัว Joy Controller ปกติที่เป็น DualSense ปกติเนี่ยยังไงนะครับเพราะว่าตัวเกม Forspoken เนี่ย ใช้ฟังก์ชันของตัวปุ่มกดเนี่ยแทบจะทุกปุ่มเลยนะครับแทบจะทุกปุ่มเลยแล้วก็อย่าลืมว่าตัว DualSense Edge เนี่ยมันก็มีตัว สามารถ map ปุ่มได้ใช่ไหมครับก็จะมีปุ่มลัดต่างๆเนี่ยให้เราสามารถ create เพิ่มขึ้นได้ก็เดี๋ยวจะเอามาลองดูนะครับเดี๋ยวผมเล่นตัวเกมนี้จบไปแล้วเดี๋ยวก็จะลองเล่นตัวเกมนี้ต่ออีกรอบนะครับกับการเก็บพวก side quest ต่างๆนะครับกับตัว Joy DualSense Edge ว่ามันจะดูแล้วมันคุ้มค่าไหมสำหรับเพื่อนๆบางคนที่มองว่าอยากจะมีตัว Joy DualSense Edge ไปเลยนะครับไม่อยากจะใช้ตัว Joy DualSense ปกตินะครับก็จะได้รู้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับที่ตัวเกมนี้กินพลังงานเยอะอยู่แล้วมันจะหมดเร็วมีความรู้สึกว่าหมดเร็วมากกว่าตัว Joy DualSense ปกติหรือเปล่านะครับปกติหรือเปล่าเราก็มาพูดเรื่องของตัวเกมนี้กันสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับ ตัวเกมเนี้ย ตัวเกม Forspoken เนี่ย ถ้าถามผมนะครับถ้าถามผมว่า ควรที่จะเล่นไหมควรที่จะเล่นไหมนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆชอบระบบ gameplay นะครับ gameplay ที่มีฉากแอคชั่นเท่ๆนะครับรวดเร็วนะครับนัวๆกันนะครับแบบมั่วๆหน่อยนะครับแต่ว่ามันนะครับแต่ว่ามันฉากอลังการแบบเนี้ย ผมบอกว่าไม่ผิดหวังนะครับไม่ผิดหวังแล้วก็พวก cutscene ต่างๆเนี่ยกดข้ามไปได้เลยนะครับกด skip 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 ได้เลยนะครับถ้าไม่อยากจะเสพเรื่องของตัวเนื้อเรื่องเอามันอย่างเดียวนะครับซึ่งผมก็เป็นสไตล์แบบนั้นนะครับมีแค่บางช่วงที่อยากจะลองเสพเนื้อเรื่องดูว่าตอนนี้เนื้อเรื่องมันอยู่ในประมาณไหนนะครับประมาณไหนก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่เหมือนกับ สิ่งที่เขาวิจารณ์กันนะครับ ที่เขาวิจารณ์กันนะครับสำหรับมุมมองของผมเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ความคิดเห็นนะครับที่ผมได้เล่นตัวเกม Forspoken เนี่ยจบแล้วนะครับจบแล้วนะครับจบแล้ว แล้วก็กะว่าเดี๋ยวจะเล่นเก็บพวก side quest ต่อนะครับกับตัวจอยคอนโทรลเลอร์ DualSense Edge นะครับ แล้วเพื่อนๆ มองตัวเกมนี้ ยังไงกันบ้างนะครับ หลังจากที่เล่นจบไปแล้วนะครับ หรือว่าบางคนที่มองว่าเล่นแน่นอนนะครับกับเกม Forspoken แต่คอยให้มันลดราคาก่อนแค่นั้นเองนะครับ หรือว่าหาแผ่นมือ 2 เล่นนะครับ เพราะว่าราคาแผ่นมือหนึ่งเนี่ย อาจจะดูสูงไปนะครับ ราคาอาจจะดูสูงไปกับ 2,290 บาทนะครับ อาจจะดูสูงไป เพราะว่าเดี๋ยวผมเล่นเสร็จเนี่ย เดี๋ยวก็น่าจะ เอาไปขายต่อนะครับ ขายต่อแล้วนะครับ ก็คงจะ เก็บไว้ได้อีกสักระยะหนึ่งนะครับ กับการ test ตัวระบบต่างๆนะครับ ส่วนในครั้งนี้ผมเองก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ